จะเป็นเดี๋ยวให้เอาต่อไปนอนแล้วนวดเกาเท้าให้ รับสมัครคนเกาหลังจ๋อคนนวดให้จ๋อนะหนึ่งตำแหน่ง
มีการคายเปลือกทิ้งเลยนะ
ใช่
อืม
กินแต่ข้างในนะเปลือกเป็นฟองเลยนะ กินแล้วก็ไม่เก็บเนี่ยก็ลำบากอีกละ เอาเพื่อนหมดเนี่ย ใช่สีเขียวน่าจะอร่อยหรือเปล่า
สีเขียวหวาน
ใช่ไหม แตงโมเอาลูกกัดงั้นแหละเอาเลยลูก มาทำไมเนี่ยนั่งเตะ
ไปเบียดเสือ
เบียดเลยเนี่ยโอ้ดูมันนั่ง แล้วมือก็เปื้อนดูมาจับเนี่ย แล้วมือก็เปื้อนแล้วมานั่งข้างๆเนี่ยเอาเพื่อ ต้องการอะไรลูก โอ้ยนอ อ่อนอีกแล้วนี่ มานั่งอ่อนอีกแล้วเนี่ย
นอน
นอนอีกแล้วนะจะนอนแล้วนะหาเรื่องนอนนะไปดูนะ นี่ หาเรื่องจะนอนเนี่ยไปดูนอนเต็งเลยเนี่ย ไม่นอนเลย
ไม่เอา
ไม่นอนเลย โอ้แล้วเพื่อนนมมีแต่นมและมืออ่ะมีแต่แตงโมเลยเนี่ยเหนียวเลยเนี่ย เข้าไปชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวน่ารักขอบคุณครับ หางอยู่นี่ตัวอยู่นู่น อาบน้ำนมเลย เนี่ยมีแต่นมมันอ่ะ หกหมดเลยครับนี่เป็นนมเรียราดไปกินโอ้โห กินประหยัดประหยัดนะลูกเอ้ย ช่วงนี้กำลังกินได้ เด็กกำลังโตนะ มานั่งเบียร์แล้วก็ไปกินต่อ ยังไม่อิ่มหรือเปล่าอิ่มแล้วนอนแน่ นอนให้เกาแน่เลยเนี่ย มอง เดี๋ยวผมจะลองที่ความฝันแต่พรุ่งนี้ผมจะเตรียมน้ำแล้วก็เตรียมผ้าไว้ผมจะลองเอาเวลาเขานอนเราจะลองเอาผ้าชุบน้ำเช็ดตัวให้เขา ว่ามันจะเป็นยังไง ก็ต้องค่อยๆบิดมันมาว่ากลัวไอ้ กลัวคนเขาเปียกแต่เขาจะ รำคาญหงุดหงิด อาจจะหันมายิ้มให้เรา
เอา ผ่านหมดเสียเวลา ลุกขึ้นนอน เสียเวลาสร้างรายได้ ลุกขึ้นมาปั่นต่ออีก
น้ำมันยิงผมนะจ๋อแต่ผม
ไม่ต้องมะม่วง
ตุ๊ปุ๊
ไม่ต้อง
มองเห็นแล้ว จ๋อไม่ใช่เรียกเปล่าก็เรียกจ๋อนะครับเรียกหลวงพ่อจ๋อ เขาไปชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนี่กดติดตามส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ สองไม้สองมือนะ แต่ทูทำไม เช็ดก่อนนะ เออสักสองนิ้วเนาะ ขอบคุณครับคุณกัญญาพร เป็นยังไงบ้างเนาะได้ไลฟ์สดบ้างไหมเนาะ เอ้ยมันหกโมด ของกินเยอะ แข็งไหมลูกแข็งไหม ปอกเกลือปอกเกลือก่อนดิ จ๋อสบายดีครับ ทุกวันนี้เขาเป็นพระเอกที่อ้อน นั่งหน้าพัดลมสบายเลยทีนี้ ว่า เคี่ยวทั้งจับจับเลยเนาะ อ๋อ เปรี้ยวไหม อร่อยไหมจ๋อ ยังไม่ได้กินสักลูกเลยไม่ได้กินเลยนะตามหน่อยลูกอร่อยไหม เนี่ยปอกกินเอง หันพัดลมให้ลูกพี่หน่อยดิ หันพัดลมมาให้ลูกพี่เขาหน่อย ตัวเขาหน่อยเออเอานี่อ้าวพัดลมมาแล้ว เออผมมาแล้วลูกเอ้ยนะ สวัสดีปีใหม่ครับน้องจ๋อนะ เข้ามาชมและฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แมวความนอนผมจะทำ สักพักเดี๋ยวกัน มานอนอีกนะไปอิ่มแล้วก็มานอนแป้งอีก ใครจะกล้าจับตัวนะเพื่อนแต่นมเลยนะ
ในทุกๆวัน เมื่อพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบในทุกๆวัน เมื่อพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า สายตาของเขา
ไอ้ปอกเปลือกอะ
จนกระทั่งถึงบ้านของผู้ใหญ่เด่น
มันแตกเปลือกมา
ตายของกล้า
เลือกลูกกินเลยนะ มันก็เป็นสีเขียวนะสีแดงเปรี้ยวหรือเปล่า
เดี๋ยว
สีแดงน่าจะเปรี้ยวหรือเปล่าสีเขียวน่าจะหวานกิน แต่ตัวเองกินแล้วไม่ล้างมือเว้ย นอนเลยลูกเอานอน ไปไหน โอ้ยมานอนตรงนี้เลยโอ้ยนี่ไปนอนในเสื่อ คันเนี่ย คันเนี่ยลูก หน้าตาตลกอีกแล้ว หน้าตาตลกอีกแล้วหน้าตาตลกอีกแล้ว โอ้ยผมก็ถามว่าขำนะบางทีนะอดกั้นขำไม่ได้นะบางทีทำหน้าตาตลกใส่โอ้ยคงกลางเลยเว้ย บางทีจะพยายามไม่ขำนะแต่มันก็อดไม่ได้เนาะ ชอบทำหน้าตาตลกใส่ นอน เอาหมอนมาลูกหมอนอยู่นู่นเอาหมอนมาลูกฮะ ทำให้คำหายเครียดเลย เป็นตัวค่ะ เราพร้อมแล้วค่ะครับเข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมนี่ แล้วกดแชร์ไว้ได้ดูนะครับแชร์ไว้ตัวเองดูเวลาเครียดๆเปิดคลิปเก่าๆมาดูจะดูจ๋อ คลายเครียดนะครับ อาจจะ ทำให้แบบไม่เครียดมากก็ได้ ดูขำๆครับ เอาความน่ารักมาฝากครับ หมูน้อย100 โล เท่าลุง6 6 7ใช่ โอ้โหหลับเลยไม่ได้ลูกกินแล้วนอนไม่ได้ลูก นั่งให้อาหารมันย่อยก่อนนี่ กินนอนมันก็อ้วนแน่กินแล้วนอนเลยมันก็อ้วนเองเนาะ นั่งให้ย่อยกันลูก ถามว่า ดูไม่เคยเบื่อเลยค่ะโอ้ครับผมขอบคุณครับ <laughs> ยิงคนภาคตลกด้วย <laughs> มันก็ตลกจริงนะพี่พรสวรรค์มันทำ <laughs> นั่นหน้าตามันทำ เอ้ยนะ ชอบเลยอย่างเงี้ย ดูเผื่อได้ความสุขครับ บางคนเครียดกับงานมาได้ดูจอก็โอ้ยมีความสุขครับยิ้ม ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาผ้าชุบน้ำเตรียมน้ำไว้เผื่อเขามาลองเอามาชุบเช็ดตัวให้เขาดูว่าจะเป็นยังไง เห็บหมัดไม่มีนะครับ ไม่มีเลยในตัวเขาไม่มีเห็บหมัดเลยนะครับ ไม่มีแม้แต่ตัวเดียวนะผมไม่ได้โกหกนะเพราะว่าผมก็จับเขาบ่อยไม่มีเลยนะครับเนี่ย ตามเนื้อตัวเขาสะอาดมากเนื้อขาวขาวครับเนี่ย กินแล้วให้คนอื่นเก็บ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผม อร่อยแม่ลูก องุ่นกับแตงโม องุ่นไปเกือบหมดแล้ว แตงโมเหลือเต็มที่รอยกัด2 คำ กินคลายเปลือกด้วย มีหน้าที่กิน แล้วก็นอน กวาดลานวัด กินแบบเท่ๆ ขายกองไว้ เดี๋ยวมีคนทำความสะอาดให้ไม่ต้องกลัวลูก หันหน้าหนีเลยเว้ย ว่านิดหน่อยเอง หันหน้าหนีเฉยเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ไปเรียกพ่อมาดูกันดีกว่า
หาไม่เจอเลยไม่รู้หายไปไหน โอ้โหท้องยุบมันไม่ยุบเลยนี่หว่า
ลาแล้ว เอานั่นวะ ไม่นอนวะ
มาจะไปกดหัวมันนอนนึกไงล่ะ
นอนแล้ว นอนละ แล้วพ่อมา
ไม่มีอะไรหรอก
กินเลย
เม็ดแตงโม ไม่ใช่
พ่อมาเนอะ พ่อไม่รู้แล้วมันมาอยู่แต่บ่ายละ